สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ แม่น้อยนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไป เดินไปรดน้ำรดน้ำกระเทียมป่าที่แม่น้อยปลูกวันนั้นนะคะ ไปด้วยกันนะคะ คนเดินออกกำลังกายกัน ช่วงหน้าฤดูใบไม้ผลิ สวยจังพี่น้องจ๊ะ เขียวชอุ่ม เขียวงามจังพี่น้องเอ้ย งาม สีเขียวอ่อน นู่นน่ะ แม่น้อยกับแม่ใหญ่ปลูกไปทางนู้น ปลูกต้นกระเทียมไว้ป่า ป่าอัน ป่าชุมชน กระเทือนหน่อยนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้ากระเทือนนิดหน่อย ชมความสวยความงามไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อค่ะ นก เบิ่งนก นกเขาดีนะพี่น้อง นกเขาหรือนกพิราบ มุมนี้ก็สวยพอนกพิราบดีนะ นกอย่างพี่น้อง นี่ นกอะไร Hei, hei. Hva, hva heter den?
Due.
Due?
Due, ja.
โอเค นกพิราบเนาะ ยางค่ะยาง ชมชมความสวยความงามของต้นไม้ป่าไม้ ฤดูใบไม้ผลิใบใบใบไม้อ่อนสี เขียวอ่อนงามจัง ถ่ายก่อนถ่ายวิดีโอ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันกัน เดินลัดไปนี้ จะทะลุไปโน่นแหละคุณนะ เบิ่ง ชมความสวยความงามของป่าตรงนี้ ป่าชุมชน สวยงาม คนก็พากันมาออกกำลังกายตรงนี้แหละ เป็นเดือนพฤษภานะคะ ต้นเดือนพฤษภา เดินลัดไปนี่ มีต้นไม้ต้นงามๆคนเดียวพี่น้อง อายุหลายๆปีแล้วเนาะ คุณน่ะต้นนี้งามจังวะ คุณน่ะตรงดิ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณที่ทุกๆกำลังใจด้วยค่ะ ที่เข้ามาชม ชม คลิปนี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุก ทุกท่านค่ะ ทุกท่านที่เข้ามาชมทุกๆคลิปนั้นเลยค่ะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจกำลังใจค่ะ ตัวไม้ ตัวไม้เพิ่นฟันออกแล้วดิเนาะเพิ่นเอาไปเก็บละ ต้นไม้ต้นต้นไหนตายก็ ทางอำเภอทางหลวงเขาก็จะมา ตัดออกมันจะเป็นอันตรายสำหรับผู้คนที่มา จะมาเดินพักผ่อนนะเนาะเดิน เดินพักผ่อนเดินออกกำลังกายกัน พูนนะยองพูนละ กระเทียมที่ปลูกไว้ทางนู้นแหละ แม่น้อยก็เตรียม เอากล่องมากล่อง กล่องมากล่องไอติมมามาลดน้ำ สาดน้ำ ไม่รู้ว่าจะ แห้ง แค่ไหนปลูกไว้แต่ปลูกไว้ หลายวันละ ตามไปดูด้วยค่ะ แห้งแค่ไหน จะติดรากให้ไหม เดินทางลัดนี่แหละ เดินทางลัดทางนั้นก็งามนะวะ ทางนั้นก็งามนะจ้ะ ฤดูนี้ ฤดูสวยงาม เป็นอย่างไรน้อพี่น้อง ทางบ้านเจ้าอากาศร้อนบ่ ทางนี้ อากาศสิบหก สิบหกองศาบวกบวกสิบหกองศา ตอนนี้ก็หกโมงแล้วเนาะเนี่ย ตอนนี้ก็หกโมง หกโมงเย็น หกโมงกว่าๆแล้วเนี่ย โอ้งามจัง ต้นไม้งามจัง อากาศเริ่มดีแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆ ต้นหันกระใหญ่จังพุ่นนะ อายุเป็นร้อยปีแล้วมั้งน่ะ ดูคู่นั้น เสียงรถ ทางใหญ่เขาอยู่จุดทางใหญ่จะอยู่ตรงนั้นแหละ ถนนเส้นหลักเขา พอดีละ มาเดินตอนเย็นๆก็ได้ออกกำลังกาย ต้นนี้งาม <coughs> ต้นนี้งามจังวะ คนวิ่งคนวิ่งออกกำลังกาย ใกล้ฮอตแล้ว <coughs> ใกล้ฮอตแล้วพุ่นน่ะ ข้างๆร่องน้ำ นี่ ดี เป็นอย่างไรพี่น้อง เป็นยังไง เหี่ยวมากไหม เหี่ยวหลายบ่ ยังบ่ละพี่น้อง โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่เฮีย ยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังดีอยู่ จ้าเดี๋ยว ดี รดน้ำก่อน เอาน้ำตรงนี้แหละเนี่ย แม่น้อยเอากระเป๋ามาด้วย นี่ กระป๋อง กล่อง กล่องนั่น กล่องไอติม เอ๊ะไม่น่าจะไม่น้อยจะเอานี้แหละรถอ่ะ นี่แหละ น้ำซึม รอน้ำอีกสักพักก่อน รอน้ำอีกจากน้อยก่อน ไหลบ่ทัน เดี๋ยวถ้าได้ไปป่าอีกก็จะได้ ไปป่ากระเทียมอีกจะได้เอา มาอีกสักหน่อยมาเพิ่มเนาะ ได้เพจขยายไปโน่น กระเทียมป่าชอบอยู่ตรงร่มๆค่ะร่มๆร่มแบบนี้แหละ เนี่ย โอ้ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่จังพ่อ นี่ละ น้ำมีแล้วนี่ อืม พอแล้วเนาะพี่น้อง พอแล้วว่า เอาอีกจังไว้ก่อน เปียกๆไว้ เดี๋ยวอีกสามวันสามวันมาลดใหม่ พอละ จ้าจะไปนอนที่ย่าง พากลับบ้าน พาย่างแบบนั้น โอ้เห็ดจ้ะ เห็ดอะไรเห็ดอะไร เห็ดนางรมจะออกไหมเนี่ย หน้า เห็ดนางรมก็จะออกสองสองฤดูเนาะ ออกช่วงหิมะละลายหมดใหม่ๆแล้วก็ ตอนนู้นจะจะเข้าหน้าหิมะ จะไม่น้อยพาย่าง พาย่าง กลับไปบ้าน กลับไปห้องพัก ขึ้นเนินไป ขึ้นเนินไปทางนี้ นี่แหละน้ำที่ไหลมาจากนี่แหละ ไหลไปหา ที่ ปลูกกระเทียมไว้นะ ข้างล่างนะ พูดนะ หาย่างกลับบ้าน กลับบ้านกันเถอะจ้า คนเดินสวนมา เราจะเพนกล้องออกมาข้างนอกนี้ ป่าชุมชนป่าสงวนนะ มีต้นไม้ต้นมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ คนคนเดินมา ก็คลิป คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ยาวพอสมควรแล้วนะคะแม่น้อยไม่แม่น้อยก็จะขอจบคลิป นี้ไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ